สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก เมื่อวานเราก็มีโอกาสได้ไปสำรวจสวนกุหลาบนะคะ พี่น้องจ๋า กุหลาบยักษ์ใหญ่สวยงามมากๆ เลย เราจะปลูกกุหลาบกัน เราก็ต้องสำรวจสายพันธุ์ก่อนนะคะ อันนี้เป็นกุหลาบอังกฤษค่ะ English Rose นะคะ ก็ดอกใหญ่ ใหญ่กว่าใบหน้าอีกนะคะ เรามาฟังตำนานของกุหลาบกันค่ะ กุหลาบค้นพบหรือรู้จักกันนะคะ ตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้วค่ะ ที่ไหนคะ ประเทศจีนค่ะ ก็ในสมัยราชวงศ์อะไรเนาะ 5,000 ปีที่แล้วนะคะ ต่อมาก็มีการขยายพันธุ์ในยุคโรมันนะคะ จะเห็นได้ว่าทางตอนใต้ของโรมันนี่มีสวนกุหลาบสวยงามมากๆ โรมันก็อยู่แถบในยุโรปค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็มีความต้องการที่จะปลูกกุหลาบนะคะ รักกุหลาบมากๆ เลย แต่ที่นี่นี่ โอ้โห กวางเยอะค่ะ จะปลูกกุหลาบนี่ต้องล้อมรั้วนะคะ แล้วก็ต้องดายหญ้านะ ใต้ต้นกุหลาบต้องไม่มีหญ้าสักต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้วหมู หญ้าอะไรก็ตามนะคะ ต้องถอนให้เรียบเกลี้ยงนะคะ กุหลาบเขาไม่ชอบรกรุงรังค่ะ เพราะว่าเขาต้องสวยเด่นเป็นราชินีแห่งดอกไม้นะคะ หอมหอมนะคะ กุหลาบชนิดนี้ กุหลาบสายพันธุ์อังกฤษแทบจะทุกชนิดนะคะ หอมมากๆ นี้ปลูกที่เมืองนอกนะ อากาศดีก็จะใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ เขาก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ ปล่อยให้โตตามยถากรรม เขาก็ไม่ได้ใหญ่เท่านี้หรอกค่ะ ดูสิคะ ต้นหนึ่งก็ไม่ได้ถูกนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ย 200 กว่าโครนถึง 250 โครนนะคะ คูณ 5 ไปเลยจ้า ตัวเลขกลมๆ เท่าไหร่ก็เท่านั้น ดูสิ หนักจนแบบกิ่งแทบจะรับไม่ไหวค่ะ เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ เดี๋ยวเราพบกันตอนต่อไปนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็จะมาเล่าขานในเรื่องของกุหลาบ สรรพคุณเยอะแยะตะแปะไปหมดเลยนะคะ เอาแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชม Subscribe ค่ะ